แยกออกก่อ อันไหนใบบัวบก อันไหนใบบัวแว่นแก้ว หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าใบบัวบกก็คือบัวแว่นแก้ว บัวแว่นแก้วก็คือใบบัวบก คือเข้าใจสลับกัน แต่ความจริงแล้วใบบัวบกก็คือตัวนี้ ส่วนบัวแว่นแก้วก็จะเป็นตัวนี้นะเจ้า ลักษณะจะคล้ายกัน แต่มันจะมีความต่าง คล้ายแต่ไม่เหมือนกัน บัวแว่นแก้วจะเป็นใบแบนๆกลมๆแบบนี้ ส่วนใบบัวบกอ่ะใบมันจะแยกหันก่อ มันจะบ่เป็นกลมๆเหมือนบัวแว่นแก้ว แล้วก็จะมีความหยาบกว่า แต่ถ้าดมกลิ่นเนี่ยกลิ่นเหมือนกันเด๊ะเลยทุกคน แต่บัวแว่นแก้วมันจะกรอบ ส่วนบัวบกมันจะเหนียว กลิ่นเหมือนกัน ตอนแรกนะก็แปลกใจนะ เอ๊ะ ทำไมกลิ่นมันเหมือนกันวะ ก็เลยดมซ้ำไปซ้ำมา อื้อกลิ่นมันคล้ายกันเหมือนกันเด๊ะเลยอะ ส่วนบัวแว่นแก้วนี่บ่เคยกิน เคยกินแต่ใบบัวบกบ่รู้ว่ารสชาติมันจะเหมือนกันก่อ
กินเหมือนกันเลย
เห็นเขาบอกว่ากินได้นะ แต่น่ะก็บ่เคยลองสักเทื่อ มีใครเคยกินพ้องก่อเจ้า